สุนทรภู่กล่าวในนิราศภูเขาทองหลายร้อยปีแล้วบอกว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักมีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต หมายความว่ายังไงครับ สวัสดีครับ พบกันในรายการ Mobile Training by Doctor Chom คำว่ามีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต ก็หมายความว่า ถ้อยคำจะเป็นอาหารของจิตใจ ถ้าใครอาหารจิตใจของเราที่เป็นรสชาติหอมหวาน เช่นคำที่พูดให้เรารู้สึกดี พูดให้เกิดขวัญเกิดกำลังใจ เราก็จำแม่นครับว่าคนนี้ เป็นคนที่ให้อาหารแก่จิตใจเราที่เป็นรสชาติหอมหวาน แต่ขณะเดียวกันใครที่ให้รสชาติเฝื่อนขมบูดเน่าแก่จิตใจเรา ก็คือเป็นคำพูดที่ดูถูกเหยียดหยาม ดูหมิ่นดูแคลนทำให้เราเสียขวัญเสียกำลังใจ เราก็จำได้ครับว่าคนนี้ให้อาหารรสชาติเฝื่อนขมบูดเน่าแก่จิตใจเรา คำสองประเภทนี้จนตายมันไม่มีวันลืมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพูดวาจาอะไรให้กับใคร เหมือนเรากำลังจะป้อนอาหารให้กับจิตใจของคน จงคิดเสมอนะครับว่า ให้พยายามป้อนอาหารที่เป็นรสชาติหอมหวานแก่เขาดีกว่า แล้วอย่างน้อยเราก็จะมีแต่มิตร และก็จะไม่มีศัตรูครับ อยู่ที่ไหนก็จะมีแต่คนรักทั่วโลกครับ